สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำการใช้สวิตช์แก๊สของ Europe Gas นะครับ ตัว EG 24 แล้วก็ EG Advance 32 EG Advance 48 นะครับ สวิตช์แก๊สใช้เหมือนกันนะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์ครั้งแรกนะครับ ทุกๆครั้งนะครับ จะเป็นโหมดน้ำมันนะครับ โหมดน้ำมันแล้วก็ ตั้งค่าไว้เป็น auto นะครับ auto นี่ก็หมายถึงว่า มีเงื่อนไขในการเปลี่ยนเป็นแก๊สโดยอัตโนมัติ อย่างเช่น จะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 50 องศานะครับ ตั้งอุณหภูมิหม้อต้มไว้ที่ 50 องศา แล้วก็ เวลาในการเปลี่ยน อยู่ 10 นาที 10 วินาทีนะครับ 10 วินาที แล้วก็ สัญญาณวัดรอบนะครับ รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,500 รอบนะครับ เริ่ม ที่จะเข้าแก๊สนะครับ สมมติว่าเราสตาร์ทเครื่องอุณหภูมิได้ 50 องศา แล้วเราก็จะนับไปอีก 10 วินาทีนะครับ พอนับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วินาทีเสร็จ ก็จะรอ ตัวสัญญาณรอบเครื่อง สมมุติว่าเราออกตัวไป ได้รอบที่ 1,500 รอบนะครับ ก็จะสวิตช์เข้าแก๊สอัตโนมัตินะครับ พอเข้าแก๊สอัตโนมัติ รูปถังน้ำมันนะครับ ก็จะหายไป รูปถังน้ำมัน รูปตัว สัญลักษณ์ที่เป็นถัง ปั๊มเติมน้ำมันนะครับ ก็จะ ไม่มีไฟติดนะครับ แล้วก็ไฟสัญญาณของ EG อยู่ตรงกลางนะครับ เป็น สีเขียวนะครับ ก็จะติดค้างนะครับ แล้วก็ ฝั่งขวาสุดก็จะเป็น ระดับแก๊สนะครับ ระดับแก๊ส ทุกครั้งที่เราสตาร์ทนะครับ ตัวระดับแก๊สหรือเลเวลเนี่ย จะเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาก็คือจะรีเซ็ต ตั้งแต่ระดับล่างสุดนะครับ ระดับล่างสุดจนถึง เม็ดที่ มีค่า จริงอยู่ที่ถังนะครับ ปัจจุบัน สมมติว่า ตอนนี้เรา เติมแก๊สมาครึ่งถัง เราจะสตาร์ท เครื่องยนต์ครั้งใหม่ ก็ จะรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเริ่มต้นจากเม็ดแรกไปถึงเม็ด2เม็ด3ก็คือครึ่งถังนะครับ สมมติว่าเราเติมเต็มถัง ก็จะรีเซ็ตตั้งแต่เม็ดแรกขึ้นไปจนเต็มถังนะครับ ค่อยๆขึ้นทีละเม็ดนะครับ กรณีที่ เม็ดค่อนถังนะครับ เม็ดค่อนถังสีแดง สีแดง ก็จะสลับกับเม็ดเขียว2เม็ดนะครับ เพราะว่า สวิตช์แก๊สตัวนี้นะครับ จะไม่มี เม็ด เขียวเม็ดเดียวนะครับ จะมีเม็ดแดง ต่อจากเม็ดเขียว2เม็ดแล้วก็จะเป็นเม็ดแดงเลยนะครับ จะไม่มีเม็ดเขียวเม็ดเดียว ตัวเลเวลแก๊สตัวนี้ แล้วก็เม็ดข้างบน สุดก็จะเป็นเต็มถัง แล้วก็ลดลงมาทีละเม็ดทีละเม็ดอาจจะแกว่งบ้างอยู่ที่2เม็ด3เม็ด แกว่งเวลาเราเบรกเลี้ยวโค้ง ก็จะมีการแกว่ง คือตัวสัญญาณจับได้ก็จะจับขึ้นมาโชว์สถานะ ลูกลอยในขณะนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ดูเม็ดแดงนะครับว่าเราวิ่งได้ไกลสักแค่ไหนนะครับ แต่ เม็ดแดง อยู่ที่รถแต่ละคันนะครับ อาจจะวิ่งได้50โลหรือ100โลก็มีนะครับ ถ้าเม็ดแดง ในกรณีที่ เราอยากลองใช้น้ำมันนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มตัวนี้ได้ ฟึบ อันนี้ก็จะเป็นรูปถังน้ำมัน รูปปั๊มน้ำมัน ขึ้นมา ก็คือใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ พอเรากดอีกที ก็จะเป็นออโต้นะครับ ก็ให้สังเกตว่า ตอนที่เราใช้แก๊สเนี่ย ไฟตัวนี้ต้องติดค้างนะครับ ถึงจะเป็นโหมดการใช้แก๊ส แต่ถ้าไฟ EG สีเขียวไม่ติดค้างนะครับ หรือกระพริบ ก็คือการใช้น้ำมัน นะครับ ตัวนี้ ติดค้าง ก็คือการใช้แก๊ส กดอีกทีก็กดสามารถกดได้นะครับ กดวนเวียน เป็นน้ำมันเป็นแก๊สเป็นออโต้ ในกรณีที่มีปัญหา ปั๊มติ๊กเสียนะครับ หรือน้ำมันหมด ในโหมดสตาร์ทแก๊สนะครับ ในโหมดสตาร์ทแก๊ส ให้ สังเกตดีๆนะครับ ว่า ตอนสตาร์ทแก๊สเนี่ย เครื่องยนต์ต้องดับนะครับสวิตช์แก๊สต้องดับด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ก็ดับอยู่แล้ว ทีนี้สวิตช์แก๊สเนี่ยต้องดับ ไฟทุกดวงต้องดับนะครับ ไม่งั้นจะสตาร์ทแก๊สไม่ติดแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็ ทำการสตาร์ทแก๊สนะครับ โดยการใช้2มือนะครับ ใช้2มือก็คือมือหนึ่งบิดกุญแจ อีกมือหนึ่งก็กดสวิตช์แก๊สค้างไว้นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูนะครับวิธีสตาร์ทแก๊ส ไฟต้องไม่ติดสวิตช์ต้อง off นะครับแล้วก็มือหนึ่งกด ปุ่มตัวนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็บิดกุญแจสตาร์ท คันเร่งช่วยนิดนึงนะครับ ไฟตัวนี้ติดค้างนั่นคือเราสตาร์ทแก๊สได้แล้วนะครับ แต่ถ้ายังเป็นกระพริบกระพริบอยู่นะครับก็คือ ไม่ใช่แก๊สนะครับไม่ใช่สตาร์ทแก๊สไฟตัวนี้ต้องติดค้างนะครับ ค้างถึงจะเป็นการสตาร์ทแก๊สนะครับ พอเราสตาร์ทแก๊สเสร็จ ปุ่มตัวนี้จะกดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นการใช้กรณีฉุกเฉินนะครับ ต้องไปดับเครื่องแล้วก็เข้าโหมดปกตินะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปแก้ไขซ่อมบำรุง เปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้วก็ใช้งานได้ปกติ ก็ใช้โหมดออโต้ทั่วไปนะครับ